First skill, the first skill of communication of human. เราเกิดมาเนี่ยการฟังเป็นทักษะแรกเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ พวกเราแปลกใจไหมนะคนคนเดียวนะครับ คนคนเดียว เด็กชายโรเบิร์ตเอาลูกชายผมอ่ะลูกชายผม ชื่อโทมัส โทมัสพ่อเขาเป็นเยอรมันเยอรมันนะครับ แม่เขาเป็น Thai local in บุรีรัมย์เป็นเสี่ยวลูกชายผมนะ Thai local in บุรีรัมย์ who speak Khmer, speak Khmer. Thomas, he is strong in Khmer, weak in Thai. English is no English. นั่นหมายความว่านะครับ คุณจะเกิดที่ใดก็ตาม คุณจะเป็นฝรั่งก็ตาม คุณจะเป็น Spanish ก็ตาม คุณไปอยู่ที่ใดก็ตามที่เป็นสิ่งแวดล้อมทางภาษา คุณจะ good at that language เพราะคุณต้อง contact with first skill of human is listening นะครับ.